สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นมีดครูผีย่านนะครับรุ่นแรกหลวงปู่ผา โกสโรนะครับวัดเดือยไก่ จังหวัดอุบลราชธานีอธิษฐานจิตร่วมกับเจ้าคุณรักษ์นะครับ เจ้าคุณรักษ์วัดสุทธาวาสวิปัสสนานะครับผม สองสององค์นี้เอกอูเลยนะครับผม หลวงปู่ผาปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วนะครับมีดมีดหมอชุดนี้สร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่หลวงปู่ผามรณภาพ สองห้าหกสี่ นะครับ ประวัติของหลวงปู่ผาเนี่ยท่านก็เป็นศิษย์ นะครับ ที่เรียนวิชาอาคมเยอะนะครับ กับหลวงปู่เท่าคำล่าวัดบ้านพลแพงนะครับซึ่งเป็นเกจิไม่ยอมสอนใครง่ายๆแต่หลวงปู่ผาก็มุ่งมั่นรับใช้ นะครับไม่ยอมละเลิกความตั้งใจที่จะเรียนวิชาอาคมให้จงได้กระทั่งหลวงปู่คำล่าเห็นความเพียรพยายามของท่านจึงยอมสอนวิชาอาคมให้หมดจนหมดสิ้น นะครับ ต่อมาหลวงปู่ก็ไปฝาก เป็นศิษย์ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่สังวัดนากันตม นะครับหลวงปู่อ้วนวัดโนนค้อหลวงปู่หนูวัดทุ่งศรีวิไล ท่านละหนึ่งพรรษานะครับแล้วก็ไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่คงวัดบ้านท่อนนะครับหลวงปู่คงเนี่ยท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นทัตโตนะครับผม ศึกษาเพิ่มเติมพระอาจารย์จันหอมวัดบ้านกอเอนะครับ นะครับแล้วก็เคยสนทนาธรรมกับหลวงปู่หมุนนะครับอยู่บ่อยๆนะครับบ้านจาน นะครับ สุดสุดสุดยอดเลยนะครับผม มีดเล่มนี้นะครับหายากนะครับปัจจุบัน นะครับตัวด้าม นะครับ นะตัวด้ามนี่ก็แกะเป็นรูปพระพิฆเนศนะครับทำจากเนื้อกระดูกช้างนะครับ นะครับตัวฝักก็เป็น กระดูกช้างพระพิฆเนศ นะครับ มันก็มันจะมีวิชาคาถาให้ อาราธนา นะครับได้ก็คือท่องนะโมสามจบแล้วก็ว่าตามนี้นะครับ สักกัสสะวชิราวุธัง เวสุวรรณัสสะ คทาวุธังยัม มนัสสะเนยยะนาวุธัง อาลกวัสสะ ทุสาวุธัง นารายสสะจักราวุธังปัญจ อาวุธานังเอเตสังอานุภาเวนะปัญจ อาวุธาภัคคะภัคขา วิจุนัง วิจุนาโลมัง มาเมนะพุทธันติ คัจฉะอะ มุมหิ โอกาเสติถาหินะครับ ก่อนนั้นก็ต้องว่า คาถา ท่องนะโมก่อนนะฮะนี่ มันก็จะมีใบนี้ไปให้นะครับ หลวงพ่อรักเจ้าคุณรักเกษตรเป็น นะครับอธิษฐานจิต เบื้องต้นนะครับ ใครที่สายมีดหมอน่าเก็บนะครับ ผมเองก็เป็นเก็บมีดหมอกันชอบ นะเก็บมีดหมอเกจิอาจารย์เยอะแล้วก็เปิดแบ่งกันไปเรื่อยนะ นะครับเปิดแบ่งไปเรื่อยเหลือบ้างหมดบ้างอะไรเงี้ย นะแต่ส่วนใหญ่ก็ยังพอมีนะครับผม มีหลากหลายอาจารย์ครูบาอาจารย์อยู่เนี่ยใครที่นับถือพระพิฆเนศพระพิฆเนศก็เป็นเทพที่ นะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับเวลาจะทำกิจการใดก็ต้อง อัญเชิญท่านมาก่อนนะครับท่านก็จะเป็น แนวหน้านำเลยนะครับผมนี่ แล้วก็มีดหมอเนี่ยใครที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับควรพกนะครับเพราะว่าผมเองก็เคยเจอนะครับ ตอนนั้นห้อย นะครับ พระผงพายมาพูดหลวงพ่อตีวัดหูช้างเนี่ย แล้วก็ใส่มวลสารเกี่ยวคนตายเยอะนะครับใครใครกลัวผีอย่านะอย่าสะสมอย่าเก็บ อย่าห้อยแต่ดีเรื่องของเมตตานะครับมาค้าขายอธิษฐานเท่าไหร่ก็ขายได้มากกว่านั้นนะ เมื่อก่อนก็ห้อยประจำแล้วก็ทำบุญพอทำพอพอ ขายได้ก็ทำบุญไปให้ดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ตรงนั้นซึ่งหลวงพ่อตีท่านก็แปลงนะครับจาก นะครับ จากวิญญาณอธิสมานกายให้กลายเป็นเทพ นะครับแปลงให้กลายเป็นเทพนั่นเองก็กลายเป็นเทพ นะครับอยู่ในองค์พระ สั่งสมกำลังบุญไปเรื่อยเพราะบางคนเนี่ยอย่างหลวงตาม้าเคยบอกนะครับตายก่อนอายุไขก็ต้องคูณห้าสิบเข้าไป นะครับก็อยู่อีกนานฉะนั้นก็อยู่ในพระก็จะดีนะฮะช่วย นะครับ เจ้าของพระเนี่ยสร้างบุญกุศลแล้วเขาก็ทำบุญส่งให้ไปเรื่อยเรื่อยๆถ้าคนเป็นนะ แล้วก็พระก็จะมีกำลังอำนาจเรื่อยตอนนั้นผมผมก็ห้อยแล้วก็ไป นะครับไปทางเหนือนะฮะไปเจอรีสอร์ทหนึ่งเปิดไฟสว่างหมดเลยนะครับไฟเปิดทุกห้องเลยนะ นะครับ ปรากฏว่าไม่มีรถสักคัน นะครับไม่มีคนสักคนมันผิดปกตินะเข้าไปดูก็รู้แล้วอ้าวเจอแล้วภาพลวงตาแน่ นะครับก็คงมาอยากมาเยี่ยมญาติเขาอะนะ แล้วก็ หันไปข้างหลังก็ปรากฏว่า นะครับพระภูมิเจ้าที่ นะครับวางไว้ระดับล่างเลยนะต่ำกว่าคนเยอะเกือบติดพื้นน่ะมันแปลกๆนะพอดูแล้วแปลกๆแต่ตอนนั้นก็พกมีดหมอของหลวงปู่อุ้ยไป ก็ไม่กลัวแต่ว่าเขาไม่ได้กะจะมีเรื่องกับเราอะนะ พอดูอาการคืออาจจะไปอยากไปเยี่ยมญาตินะครับเพราะว่าใช้มวลสารคนตายเยอะนะครับในเรื่องของพระผงพายมันพูดหลวงพ่อตีอย่างที่บอกใครกลัวผีอย่าเลยนะอย่าอย่าบูชาบางคนต้องรีบมาคืนตอนนั้น นะครับมีลูกค้าเช่าไปซึ่ง เช่าไปในราคาจองนะฮะ แต่พอ ตอนหลังพระมีราคาแพงต้องรีบกลับมาคืนเพราะว่าเขาบอกว่าแฟนกลัวมากนะเขาก็เห็นนะนะ เห็นบางทีบางคนมันก็ไม่อยากพูดบางคนก็พูดนะครับ มีประสบการณ์เยอะก็คือบางคนเห็นผี นะครับ ปิดโทรทัศน์ไปก็ยังเห็นคนในโทรทัศน์อะไรเงี้ยหรือว่าใครขี่มอเตอร์ไซค์ปรากฏว่ามีคนเห็นว่ามีคนซ้อนมาด้วยอะไรเงี้ยมันแปลกๆลูกค้าผมนะครับเวลาไปหาพวก คนทรงเจ้าเข้าทรงก็จะบอกโอ้พามาเยอะเลยนะอะไรเงี้ยก็มาเล่าให้ผมฟังก็ทำเป็นในในเพจแล้วนะ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับเพจของพระผงพายมาพูดหลวงพ่อตีวัดหูช้านะ นี่ครับนี่ก็มาพร้อมด้ามฉะนั้นใครที่เดินทางบ่อยๆไปต่างจังหวัดนะฮะ นอนโรงแรมรีสอร์ท นะครับก็พกมีดหมอไว้ก็จะดีนะครับแต่พกขึ้นเครื่องบินไม่ได้นะครับจะเอาขึ้นเครื่องบินต้องดาวน์โหลด ต้องโหลดในกระเป๋าเนี่ยรายการองค์เนี้ย ก็หมายเลขสวยนะครับสามเก้า นะลงท้ายด้วยเก้านะครับผม นะครับอย่างนี้คาถาอัญเชิญก็เป็นคาถาเกี่ยวกับมีดหมอพระเวสท้าวเวสสุวรรณนะฮะ นะแต่จริงๆแล้วคือพระพิฆเนศท่านก็ผู้ผีปีศาจก็เกรงตัวกันแหละ นะครับ รายการนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการ วัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ